สดีจ้า นี่คือช่องแม่ติ๋มบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ติ๋มบ้านสวนสิพามาเบิ่งพ่อครูเด้อจ้ะพ่อครูเฮ็ด ทาสียางทางย่างจ้ะพี่น้อง ทาสีทางย่าง เพิ่นก็ มีศิลปินในหัวใจเนาะค่ะเนาะศิลปะ ศิลปินศิลปะในหัวใจ เพิ่นก็สิเฮ็ดไปเพื่อความสวยงามแหน่ เพื่อความแบบ เดินไปเดินมาสะดวกค่ะ ความปลอดภัย ย่างนำเรือนนำซานห่าลางเที่ยก็เจ็บห่าเที่ยมันก็ย่างมันก็เจ็บตีนค่ะ เวลา หรือว่าเวลาฝนตกมันก็จะ เปียกจะลื่นเนาะเพิ่นก็ต้องใช้วิธีการเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อื้อเฮ็ดออกมาหลายค่ะเป็นทางย่าง พาพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ผสมสีเนาะค่ะเนาะผสมสีก็เฮ็ดไปค่ะ บรรยากาศบ้านสวนยามมื้อแลงค่ะ เย็นดีอีหลีค่ะยามมื้อแลงบรรยากาศดีคัก เป็นสถานที่ออกกำลังกาย ก็เฮ็ดให้สองเฒ่านี่ล่ะค่ะพี่น้อง แม่ติ๋มบ้านสวนกับ อั่นพ่อครูนี่ล่ะสองคนออกกำลังกาย บรรยากาศดีคักจ้า นี่คือไอเดียของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เอา ความคิดของเพิ่นเอง ไอเดียของเพิ่นเองเพิ่นก็เอา อั่น ปูนมาเฮ็ด มาเฮ็ดเป็นวงกลมก็คือเอา เอาภาชนะที่เป็นวงกลมเอามาเฮ็ดเป็น แล้วมันก็เทปูนใส่แล้วก็เป็นเป็นวงกลมรูปรูปรูปแล้วก็ ก็เอาไม้เวลาสิจ้ำเนาะเพิ่นก็เอาไม้กวาดมา กวาดทางมะพร้าวเนาะมาขูดขูดเนาะค่ะเนาะมันก็สิเฮ็ดให้ บ่บ่มื่นบ่ลื่นค่ะเฮ็ดสากสากย่างสบาย นี่คือความคิดสร้างสรรค์ของเพิ่น ค่ะ สุดยอดเลยค่ะฝีมือความคิดไอเดีย ก็เพิ่นเป็นครูศิลปะเนาะ พี่น้อง ผู้ใดอยากเห็นอยากหยังเฮ็ดตามเพิ่นก็เฮ็ดได้เลยค่ะเด้อพี่น้อง แม่ติ๋มบ้านสวนจะขอเสนอ การเฮ็ด ตกแต่ง อ่าเล็กๆน้อยๆนำบ้านเนาะค่ะเนาะ อันแม่ติ๋มสิพาไปเบิ่ง หม้องออกกำลังกายจ้ะ ออกกำลังกายเพิ่นก็เฮ็ดให้เรียบร้อยเด้อจ้ะพี่น้อง สวยงามเป็นแท่นที่เต้นแอโรบิกยามมื้อแลง สองเวทีนี่คือเวทีใหญ่ เวทีออกกำลังกายยามมื้อแลงนี่ล่ะจ้ะ เวทีออกกำลังกายบรรยากาศยามมื้อแลงนี่ค่ะแม่ติ๋มสิมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะพี่น้อง บ้านสวนแม่ติ๋ม ก็อยู่ในสวนยางคักอีหลีจ้ะ สวนยางคักสวนยางแหน่อยู่ <laughs> เพราะว่าหยังติเพราะว่าต้นยางอ้อมเลยค่ะพี่น้อง ต้นเงินต้นทองเนาะอ้อม พ่อครูเพิ่นก็มีความคิดสร้างสรรค์ ว่าเวลาย่างไปย่างมาห่าเที่ยลูกหลานลื่นล้มหรือว่าแม่ติ๋มลื่นล้มเพิ่นก็ เฮ็ดให้ล่ะจ้ะ เฮ็ดให้แต่งให้ เฮ็ดให้แต่งให้เบิดแล้วค่ะจะเป็นเวทีนี่อีกเวทีหนึ่งค่ะ นี่คือสีแดง มีต้นไม้ต้นไหลเฮ็ดให้เราแบบชมบรรยากาศ หม้องเต้นอีกหม้องหนึ่งค่ะคือหม้องเต้นแอโรบิก คือเราเฒ่ามาแล้วเราก็ต้องการ ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ออกกำลังกายยามมื้อแลงเพิ่นก็จัดเวทีให้โดยการขีดเส้นแล้วก็ทาสี เครื่องเสียงสิอยู่ทางในจ้ะ ใต้ ใต้บ้านโมเดิร์นค่ะพี่น้อง เครื่องเสียงอยู่ทางใต้ สามารถมองว่าเวลาเปิดเพลงเราก็ ม่วนได้ค่ะพี่น้องบึ้มบึ้มเลย นี่คือหม้องเต้นเฮ็ดให้เราแบบ อยากเต้นเดะ บรรยากาศดีคักค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยบ้านสวน แม่ติ๋มมื้อนี้ บรรยากาศดี สดชื่น นี่คือออกกำลังกายนะคะเนี่ยออกกำลังกายก็มีต้นไม้ต้นหยังก็เฮ็ดให้ มีชีวิตชีวาจ้ะพี่น้อง เอาวิวสวยๆมาฝาก เดี๋ยวแม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งจ้ะ อีกทางหนึ่งที่เพิ่น เฮ็ดหนทางเพื่อบ่ให้มันลื่นเนาะค่ะเนาะหลายหม้องค่ะนี่คือหม้องหนึ่งค่ะ คือระหว่างจากย่าง ย่างจากบ้านโมเดิร์นหลังนี้มาหลังนี้ เราจะขึ้นบ้านหลังนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้จ้ะพี่น้องค่ะนี่เด้เด้ คือเราบ่ต้องย่างเหยียบขี้ดินค่ะย่างสิเลยขึ้นบ้านหลังนี้ค่ะ แล้วก็เราจะย่างจากบ้านหลังนี้ไปบ้านโมเดิร์น หลังพู้นค่ะเราก็ย่างมานี่ค่ะพี่น้อง ย่างมาเลยพ่อครูเพิ่นจัดแจงให้ สิมายืนชมปลา อ่างน้ำมีปลาค่ะเลี้ยงปลาสวยงามไว้ ปลาหางนกยูงเนาะจ้ะเนาะ ปลูกบัวด้วยนี่ไงคะ ปลูกดอกบัวสีม่วงค่ะพี่น้อง ปลาก็หลายค่ะแพค่ะ อ่างนี้จะปลูก ผัก ก้านจองค่ะพี่น้องผักก้านจองพอได้กินอยู่เดะค่ะตำบักหุ่งเราพอได้กินอยู่ค่ะ ดอกบัวปลูกสวยงามค่ะ บัวสี ถ้าเราย่างมา เพิ่นก็เฮ็ดทุกอย่างที่ที่กันบ่ให้ลื่นบ่ให้ล้มเนาะค่ะเนาะย่างมาบ้านหลังนี้ ย่างมาบ้านหลังนี้ เข้าหลังนี้ได้ก็โอเคค่ะบ่ลื่นบ่หยังค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ย่างแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดจุดนี้อีกค่ะ หม้องที่มันสำคัญเนาะค่ะเนาะหม้องที่ว่าน้ำไหลผ่าน คือตรงเครื่องเราซักผ้าตรงนี้ น้ำมันไหลดีเพิ่นก็มาจัดแจงให้เดะค่ะพี่น้อง อันเดะ นี่ย่างไปนี่ อันนี้ทางย่างนี่สิทางย่างไปเปิดน้ำค่ะ เพิ่นเฮ็ดไว้เบิด แต่ว่าช่วงนี้น้ำบ่มีเราก็เหยียบได้บ่ลื่นนะ ถ้าน้ำมีเราก็ย่างมาย่างมานี่ ย่างลงไปพู้น ก็ย่างมาเปิดก๊อกน้ำ ก็ย่างมาตามนี้ค่ะ เพิ่นเฮ็ดดีค่ะพี่น้อง น้ำบักใหญ่ แต่ตอนนี้สียังบ่แห้งจ้า ยังบ่ทันได้กล้าเหยียบ อันนี้ทางสิย่างไปคอกไก่ เพิ่นก็เฮ็ดอีกค่ะพี่น้อง ย่างไปคอกไก่ ก็มีสองจุด เราก็ย่างไปนี่ไปคอกไก่ค่ะพี่น้อง นี่คือความสะดวกความสบายความแบบ จัดแจงแต่งบ่ให้ เกิด การมื่นการล้มเนาะค่ะเนาะ แถมสวยงามพร้อมค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มีความคิดสร้างสรรค์ เนาะจ้ะ ความคิดสร้างสรรค์ที่บ่เหมือนผู้ใด ที่บ่มีผู้ใดเหมือน เพิ่นครูศิลปะเนาะค่ะเนาะ พ่อครูนุ เพิ่นเป็นข้าราชการบำนาญ ตอนนี้กำลังแต่งตัวจ้ะ จะไปออกกำลังกายแล้ว ออกกำลังกาย อยู่นำเสาเรือนเพิ่นก็ทาเดะจ้ะพี่น้อง ตีนนี่ เรือนเสาเรือนนี่จะทาเบิดค่ะ รีวิวให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นสิทาเบิดเฮ็ดให้แบบ สีสดใสค่ะ บ้านแม่ติ๋มอยู่สวนยางก็คือเป็นบ้านโมเดิร์นเนาะค่ะเนาะ บ้านโมเดิร์นสร้างเป็นบ้านโมเดิร์น ตอนนี้ก็กำลังวอร์ม กำลังหุ่นดีเลยค่ะกำลังหุ่นดี เดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปหม้องเก่า กำลัง กำลังแบบวอร์มร่างกายได้ดีค่ะ ร่างกายกำลังฟิตฟิต ชมบรรยากาศโดยรอบเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลง บรรยากาศดีคักจ้า บ้านสวนแม่ติ๋ม บ้านสวนแม่ติ๋มบรรยากาศดีมาก ต้นยางไหมค่ะพี่น้อง ต้นยางอยู่กับเรือนเลยนี่ แม่ติ๋มสิรีวิวให้เบิ่งอันนี้บ้าน นี่ ต้นยางติดเรือนหมดซุหลังค่ะเบิ่งดูค่ะพี่น้อง เอ็นมาถึงเรือนอยู่เดะ แต่ละต้น แต่เราก็ระมัดระวังเอาเนาะค่ะเนาะ หม้องใดที่มันใกล้เราก็ตัด ออก เกลียนออก นี่ล่ะสมกับเป็นอยู่บ้านสวนจ้ะพี่น้อง แม่ติ๋มบ้านสวน ความเป็นอยู่ก็เงียบค่ะ บ่วุ่นวาย เต็มไปด้วยต้นยางต้นใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆบ้านค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่ติ๋มก็พักยาง พักยางค่ะ บ่ได้กรีดยางโดนละ มารีวิวบ้านสวนให้เบิ่งจ้า ผู้ใดสิมาพักผ่อนหย่อนใจตากอากาศก็มาเด้อจ้ะพี่น้อง นี่คือบ้านสวนแม่ติ๋ม พิมานบ้านสวน บรรยากาศดีค่ะ นี่ก็จะเป็นทางย่างเอาหินอันนี้มาโรยค่ะพี่น้อง มาทางไหนมาเจอหม้องนี้ล่ะจ้ะ บ้านสวนของเราน่าอยู่มากค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยแม่ติ๋มจะไปเปลี่ยนชุดมาเต้นแอโรบิกแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลาแล้ว ขึ้นแท่นเวทีใหญ่และก็เวทีเล็ก บ้านสวนน่าอยู่บ่จ้าพี่น้องคะ เป็นตาอยู่เด้อค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่หลัง แต่อยู่ด้วยกันสามคนค่ะ มีตากับยายกับหลาน บรรยากาศยามมื้อแลงนี่สุดยอดเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักยาง ปลูกต้นไม้ต้นไหลอ้อมข้างอ้อมเรือนเนี่ยค่ะ ต้นยางค่ะ เอาละเนาะจ้า คลิปนี้แม่ติ๋มบ้านสวนก็ขอฝาก เอ่อ บ้านสวนสวยๆให้กับพี่น้องส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ค่ะ แม่ติ๋มขอฝากช่องน้อยๆของแม่ติ๋ม ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มแหน่เด้อค่ะ แม่ติ๋มมือใหม่ อันใดบ่รู้จักก็แนะนำแม่ติ๋มแหน่เด้อค่ะ คอมเมนต์มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมแม่ติ๋มค่ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า